ในคืนนั้นนั่นเอง ในขณะที่หลวงปู่ดู่ท่านกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ในกุฏิ แต่คืนนี้ ความรู้สึกของท่านไม่เหมือนเช่นทุกวัน ท่านรู้สึกว่าจิตใจเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลา เมื่อกำลังเริ่มสงบสติ ก็ถูกจิตแทรกเข้ามาอีกแล้ว พยายามข่มให้หายไป แต่พอหายไปได้สักพัก มันก็วนกลับมาอีก เป็นเช่นนี้อยู่นานครับ จิตท่านเหมือนกับรู้ได้ว่า มีความไม่ชอบมาพากลอยู่ที่ด้านนอกแน่ๆ รู้สึกสังหรณ์ใจประหลาด จึงเดินก้าวออกไปจากกุฏิด้วยความระมัดระวัง เห็นพระเณรรูปอื่นกำลังเดินอยู่ในบริเวณแถวๆกุฏิ ท่านก็รีบสั่งให้ทุกคนขึ้นที่พำนักของตนให้หมด แม้ลูกศิษย์ท่านจะสงสัย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธคำสั่งของหลวงปู่ได้ หลวงปู่ดู่ท่านเล่าว่ามีความรู้สึกประหลาดเมื่อมองขึ้นไปบนยอดของหลังคากุฏิ แม้จะอยู่ในความมืด แต่จิตของผู้ทรงอภิญญาคงจะสัมผัสได้ ถึงความไม่ปกติบางอย่าง ที่ซุกซ่อนอยู่ในเงามืดนี้เป็นแน่ ท่านจึงรีบกลับไปหยิบขันน้ำมนต์ในกุฏิเดินออกมาแล้วก็ยกมือขึ้นพนม บริกรรมพระคาถาก่อนจะลองสาดน้ำมนต์นั้นขึ้นไปบนหลังคากุฏิ พลันที่สายน้ำมนต์กระทบบนหลังคา ก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยยังกับใครเอาประทัดมาโยนใส่อย่างนั้นเลยแล้วก็เสียงกุกกักกุกกักกุกกักดังมาจากบนหลังคากุฏิ เสียงมันดังมากครับ ทีนี้พระเณรที่อยู่ด้านในต่างสงสัยรีบเปิดหน้าต่างออกมาดูก็เห็นท่านยืนอยู่ตะโกนถามกันเป็นการใหญ่หลวงปู่หลวงปู่เป็นอะไรหรือเปล่าขอรับหลวงปู่ดูท่านส่ายหน้าแล้วท่านก็ชี้ขึ้นไปให้ทุกคนดูบนหลังคา ฉันไม่เป็นอะไร นั่นน่ะเขาคงทำส่งมาให้ฉันน่ะกะจะเอากันให้ถึงตายเลยทุกคนที่ได้ยินคำว่าตายก็ต่างตกใจกันทั้งนั้น แต่หลวงปู่ท่านกลับอยู่ในอาการสงบนิ่งไม่มีความหวั่นเกรงหรือตกใจแต่อย่างใด เพียงแต่บอกทุกคนให้ไปนอนจำวัดกันได้แล้ว เช้าวันต่อมาหลังจากบิณฑบาต ทุกคนมาสำรวจดูหลังคากุฏิของหลวงปู่ดูก็เห็นรอยแตกเป็นแนวยาวพบเจอเศษผงเศษดินรวมถึงเศษตะปูเศษใบมีดตกร่วงที่พื้นอยู่เต็มเลยก็คาดเดาได้ว่าคงจะเป็นคุณไสยฝ่ายต่ำ ที่ถูกส่งมาเมื่อคืนนี้เป็นแน่ ชาวบ้านลงความเห็นกันว่าคงจะไม่ใช่ใคร น่าจะเป็นนายทองนี่แหละ มีบางคนที่จะไปเอาเรื่อง แต่ก็ได้รับคำทัดทานจากหลวงปู่ดูท่านบอกแต่เพียงว่าไม่ต้องนะไม่ต้องเขาไปแล้วล่ะ เขาส่งสิ่งเหล่านี้มาให้ฉันทั้งคืนเลยคงจะโกรธฉันหนัก ฉันก็เลยส่งกลับไปให้เขาบ้างแต่สิ่งที่ฉันส่ง ฉันสวดคำแผ่เมตตาคำขออโหสิกรรมส่งไปให้เขาแทนส่งอยู่ทั้งคืน จนเขาเลิกส่งมาหนักคงจะเบื่อแล้ว ท่านพูดแล้วก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายไปทำธุระและหน้าที่ของตน และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่มีใครได้พบเห็นนายทองอีกเลยคงจะย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วหรือเกิดความละอายใจในสิ่งที่ได้เผลอกระทำลงไปจากการบันดาลโทสะจนเกิดอารมณ์ชั่ววูบถึงขนาดจะห้ำหั่นกันจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่ด้วยความเมตตาของหลวงปู่ดูท่านไม่ถือโทษท่านเข้าใจการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของอารมณ์ ส่งสิ่งชั่วร้ายมาท่านกลับส่งสิ่งดีๆกลับคืนไปจะส่งมาเท่าไหร่ก็ส่งกลับคืนไปเท่านั้น จนเขาเริ่มคลายดับความเครียดแค้นในใจได้ จนหยุดที่จะทำต่อในที่สุด ยังทำให้ไม่ต้องกลายมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรแก่กันอีกด้วย